จากกรณีที่ทางด้านของเอมิรา อดีตเมียไพบูลย์แสงเดือน สามีของนักร้องลูกทุ่งสาววัย สิบเจ็ด ปี กระต่าย พรรณนิภา ได้เดินทางไปออกรายการโหนกระแส ซึ่งได้พูดถึงเรื่องราวความฉาวของอดีตสามีและก็นักร้องในค่ายที่แอบซุ่มคบกันมาตั้งแต่ที่ยังคบกันอยู่กับตนเอง และแอบไปมีสัมพันธ์ลับๆกัน โดยไพบูลย์แสงเดือนเคยเป็นหนักถึงขั้นเดินมาร้องไห้มาบอกว่าเขาชั่วเขาเลวเราเลยถามว่าเป็นอะไร เขาเลยบอกกับหนูว่าอ้ายฮักเขา หนูก็เลยถามว่ารักใคร เขาก็บอกว่ารักเด็กนั่น ขอรักต่อได้ไหม ตอนนั้นเราก็ถามว่ามีอะไรกันหรือยัง เขาก็บอกว่ามีแล้วเมื่อวาน เขามาบอกเราเพราะคิดว่าเรานั้นรับได้ ปัจจุบันต้องบอกเลยว่าเรื่องดังกล่าวในสังคมไทยนั้นยังรับไม่ได้ และก็ได้เข้ามาถล่มทางด้านของไพบูลย์แสงเดือนและก็กระต่าย พรรณนิภาอย่างต่อเนื่องพร้อมกับประกาศขอเลิกติดตามทุกช่องทาง ในขณะเดียวกันก็ได้เข้าไปให้กำลังใจอดีตเมียกันอย่างล้นหลาม แต่ทว่ายิ่งฉาวก็ยิ่งดัง และเมื่อเข้าไปส่องใน เฟซบุ๊ก ของกระต่าย พรรณนิภา นั่นก็ได้เห็นว่ามียอดคนติดตามพุ่งทะลุถึงหลักล้านเลยทีเดียว ต้องบอกเลยว่าปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆ ในขณะที่ทางด้านของไพบูลย์แสงเดือนก็มียอดผู้ติดตามพุ่งสูงขึ้นถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่น เลยทีเดียวภายในระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่วัน ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าอีกไม่นานคงจะทะลุ สองแสน ไปอย่างแน่นอนเลย